สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำคลิปแกะพัสดุกันนะคะ วันนี้มีพัสดุมาทั้งหมดสี่ชิ้นนะคะ เป็นกระเป๋าสามค่ะ แล้วก็เป็นสบู่จิ๋วนะคะ ก็มาเริ่มดูกันเลยค่ะ อย่างแรกเป็นกระเป๋านะคะ เราได้ทำการเปิดเช็คของเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะเป็นลายอย่างนี้ และสายก็เป็นลายการ์ตูนอย่างนี้นะคะ ต่อมาเป็นใบอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ใบสุดท้ายค่ะ ต่อมาเป็นกล่องนะคะ อันนี้เป็นของแถมทางร้านค่ะ เป็นสบู่ค่ะ เป็นคล้ายๆเยลลี่ตัวหมีนะคะ แต่เป็นสบู่ค่ะ แล้วก็กลิ่นหอมมากเลยค่ะ อันนี้จะเปิดให้ดูเราไม่สามารถเปิดได้นะคะ เพราะเราใช้มือเดียวค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวเพียงเท่านี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ